สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีแห่งอนาคต และการรีวิวรถจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดยนตรกรรมจากประเทศไทย รถยนต์แห่งปี 2026 ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก นั่นคือ Thailand Car Verona รถแห่งอนาคตที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์สุดล้ำและเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าด้วยกัน Verona ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ในวงการยานยนต์ไทยที่กำลังยกระดับสู่สากล Verona 2026 ออกแบบโดยทีมวิศวกรและดีไซเนอร์ไทยที่ใส่ใจทุกรายละเอียด ตั้งแต่เส้นสายของตัวถังที่โค้งมน ลู่ลมอย่างมีเอกลักษณ์ไปจนถึงไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้แสงสว่างคมชัดและสามารถปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน ด้านหน้ารถเน้นความหรูหราด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่ผสมผสานเข้ากับโลโก้เวโรนาที่เรืองแสงในยามค่ำคืนตัวถังทำจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง มีความสามารถในการลดแรงต้านอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ Verona 2026 ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทุกคนต้องพูดถึงทันทีเมื่อเปิดประตูเข้าไป พื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะหนังแท้เกรดพรีเมียมที่ปรับอุณหภูมิได้ ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหราแบบรถยุโรป หน้าจอควบคุมกลางเป็นแบบ holographic display ที่สามารถโต้ตอบได้ด้วยการเคลื่อนไหวของมือโดยไม่ต้องสัมผัส มีระบบ AI ผู้ช่วยอัจฉริยะชื่อวีราที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้อย่างแม่นยำ ระบบเสียงภายในเป็นแบบ 3D Surround จากแบรนด์ชั้นนำให้ประสบการณ์เสียงรอบทิศทางสมจริงเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ในด้านเครื่องยนต์ Verona 2026 มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดเทอร์โบเจ็ตไดรฟ์ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยและญี่ปุ่น ทำให้สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 2.8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถซีดานหรูแบบนี้ ระบบส่งกำลังเป็นแบบอัตโนมัติ 9 สปีดรองรับโหมดขับขี่หลายรูปแบบทั้ง Comfort Sport และ Eco รวมถึงโหมด Future Air ที่ช่วยให้รถสามารถยกตัวขึ้นเหนือพื้นได้ระยะสั้นด้วยระบบแรงดันอากาศขั้นสูง ถือเป็นก้าวแรกของเทคโนโลยีรถยนต์บินในประเทศไทย ระบบความปลอดภัยของเวโรนาก็ถือว่าจัดเต็มที่สุดเท่าที่เคยมีมา ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับวัตถุรอบคันแบบ 360 องศาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามระยะห่างรถคันหน้า รวมถึงระบบป้องกันการชนด้านข้างเมื่อเปลี่ยนเลนเวโรนายังมาพร้อมกล้อง AI ที่สามารถคาดการณ์พฤติกรรมของคนขับได้ เช่นถ้าผู้ขับเริ่มง่วงระบบจะเตือนและเปิดกลิ่นออโรมาเพื่อให้ตื่นตัว นอกจากนี้ Verona ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมอย่างมาก เพราะใช้เทคโนโลยีการเผาไหม้สะอาดและระบบกรองไอเสีย Zero Emission ซึ่งปล่อยคาร์บอนน้อยกว่ารถทั่วไปถึง 85% อีกทั้งยังสามารถชาร์จไฟบ้านได้ภายใน 30 นาที และวิ่งได้ระยะทางมากกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง มีระบบชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคารถที่ช่วยเพิ่มพลังงานสำรองขณะจอดกลางแดด ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ยุคอนาคตได้อย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกของ Verona นั้นดูสง่างามแต่ดุดันเส้นสายเรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ต ล้อขนาด 21 นิ้วที่ออกแบบพิเศษให้ลดแรงเสียดทานและเพิ่มความเสถียรขณะขับขี่ สีตัวถังมีให้เลือกทั้งหมด 7 สี โดยมีสีเด่นคือ Titanium Blue และ Crystal White Pearl ซึ่งสะท้อนแสงได้สวยงามในทุกมุมมอง ด้านท้ายของรถยังมีไฟ LED แบบเส้นต่อเนื่องพร้อมโลโก้เรืองแสงที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ของผู้ขับ เทคโนโลยีภายในของ Verona ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องความหรูหรา แต่ยังมีระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต 7G แบบ ultra fast ที่ทำให้รถสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้แบบ OTA รวมถึงมีระบบควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนที่สามารถสั่งสตาร์ทรถ เปิดแอร์ หรือแม้แต่เรียกรถมาหาเราได้จากระยะไกล ฟังก์ชัน Smart Drive ช่วยให้รถสามารถขับอัตโนมัติในสภาพการจราจรเมืองใหญ่ โดยใช้การสื่อสารระหว่างรถต่อรถแบบเรียลไทม์ช่วยลดอุบัติเหตุและเพิ่มความปลอดภัย ระบบกันสะเทือนเป็นแบบ Magnetic Adaptive ที่สามารถปรับระดับความนุ่มนวลได้ภาย